ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านหินเพิง
โรงเรียนบ้านหินเพิง ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลคลองพล อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2482 โดยงบประมาณของกระทรวงธรรมการ ปัจจุบัน นายกิตติพงษ์ จีนหนู เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียน ร่วมกันสร้างสรรค์ มุ่งมั่นพัฒนา คำขวัญของโรงเรียน เป็นเด็กดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา รู้หน้าที่ สีประจำโรงเรียน สีฟ้า และสีขาว วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช 2568 โรงเรียนบ้านหินเพิง ร่วมมือกับชุมชน จัดการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาตนเองตามศักยภาพ ควบคู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี ส่งเสริมคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสืบสานศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน สนับสนุนให้บุคลากรพัฒนาองค์ความรู้ด้านวิชาชีพ และจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การจัดการเรียนการสอนโดยเน้นชุมนุมเป็นฐาน บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีโรงเรียนสาขาอีกหนึ่งแห่ง คือ โรงเรียนบ้านหินเพิง สาขาพรุใหญ่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลคลองพล อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ระยะทางห่างกันประมาณ 3 กิโลเมตร มีพื้นที่ 13 ไร่เศษ จัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหินเพิง มีการบริหารจัดการโดยการแบ่งงานเป็น 4 ฝ่าย ประกอบด้วย ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายบริหารทั่วไป ฝ่ายบุคคล และฝ่ายการเงิน ซึ่งงานทั้ง 4 ฝ่ายได้แต่งตั้งครูที่มีความชำนาญในแต่ละงาน ให้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่าย เพื่อความสะดวกและคล่องตัวในการบริหารงาน และเกิดความถูกต้องตามระเบียบ และดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และคำนึงถึงความปลอดภัยของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ด้านการจัดการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์โรคโควิด-19 โรงเรียนบ้านหินเพิง มีการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand On Demand เพื่อลดการระบาดของโรคโควิด-19 คำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนและผู้ปกครองมากที่สุด และนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ภายในชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนได้สอบถามข้อสงสัย และแลกเปลี่ยนความรู้ เกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ ครูมีการจัดทำแผนการสอนให้สอดคล้องกับช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และสอดคล้องกับตัวชี้วัดที่ต้องรู้ของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อไม่ให้เกิดภาระงาน การบ้านที่มากเกินไปสำหรับนักเรียน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ครูมีการใช้สื่อเทคโนโลยีเทคนิค
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวราวุฒิสุขช่วย
วิธีการในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม
ชื่อเล่นชื่อน้องโอ๊ต
ครูมีแนวทางปฏิบัติด้านการวัดผล
อยู่ชั้นป .3 วันนี้จะมาสอนวิธี
และประเมินผลการจัดการเรียนรู้
กวาดขยะนะครับ
ที่ชัดเจน
อันดับแรก
และมีการสรุปรายงานผล
ไม้กวาดนะครับ
การจัดการเรียนรู้ด้านคุณภาพผู้เรียนต่อผู้บริหารสถานศึกษา
2นะครับ ที่โกยขยะนะครับ 3ผ้าปิดจมูกครับ เพื่อป้องกัน ฝุ่นเข้าจมูกครับ เรามากวาดกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้กวาดขยะเสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ
Turn it, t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 urn it around.